สวัสดีครับวันนี้กะนะครับเดี๋ยวมาเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับเด้อรอบนี้งานเร่งมากๆนะครับหาคันรวดนะครับตอนนี้เฮาที่ขึ้นไปนะครับร้อยเอ็ดนะครับโพชัยแล้วก็ ไอ้แถวแถวบรบือนะครับกุดลังแล้วก็ ไอ้อำเภอบรบือ เสร็จแล้วก็สิไปไอ้อิหยังอะ จะตุอิหยังบ่พี่น้องจำบ่ได้นะครับตอนนี้กำลังเร่งนะครับเด้อ เร่งงานเลยนะครับนี่ห้าคันรวดนะครับแล้วก็ขึ้นไปอำเภอโพชัยแล้วก็ไปศรีธาตุอุดรธานีเฮานะครับตัวนี้ก็เร่งนะไอ้กำลังเร่งนะครับเด้อ ตัวนี้นะครับ งานมันงานมันหลายนะครับเด้อเพราะว่างานมันเข้ามาทุกมือทุกมือเขาต้องกระจายออกให้มัน ได้เร็วที่สุดนะครับ ตัวนี้นะครับ รอบนี้หาคันนะครับ รอบหน้าไปราชบุรีนะครับเด้อราชบุรี สามคันนะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็ห่วงนะครับเด้อเป็นสีเขียวนะครับ สีเขียวมีลูกค้า หมู่บ้านเก่าๆเฮานะครับเพิ่นเพิ่นเคยไปใช้งานแล้วเพิ่น เพิ่นว่ามันดีกว่าหมู่นะครับ เพิ่นก็เลยสั่งต่ออีกแล้วก็ โทรมาสั่งเฮานะครับ เป็นห้าสิบแรงคือกันนะครับ เพิ่นก็สั่งสีเขียวนะครับเด้อนี่สีเขียวนะครับ อันนี้คืออยู่แถวแถวโพชัยนะครับเด้อที่นั่นกำลังนี่แหละเร่ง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 มือเลยนะครับ ขึ้นขึ้นแรงนี่เลยนะครับนี่ นี่ แยกระบบนะครับ อันนี้คือแยกระบบนะครับเด้อนี่ ปลดแบบอัตโนมัตินะครับ แยกระบบนี่ นี่แหละ อันนี้ประทันในพ่นสีแต่พ่นขึ้นนี่แหละครับนี่กำลังเร่งกำลังเร่งมือ นี่แหละ ก็ประมาณหกโมงกว่านะครับเด้อ เพียมูนี่แล้วแล้วนะครับ มีห้าสิบแรงสี่สิบเจ็ดแรงสี่สิบเจ็ดแรงสองคันสามสิบสี่แรงคันหนึ่งสามสิบหกแรงคันหนึ่งนะครับสีธาตุสีธาตุสามสิบหก บรบือสามสิบสี่ กุดลังกุดลังสารคามก็สี่สิบเจ็ดแรงนะครับ แยกระบบ คือหาคันนี้แยกระบบเบิดนะครับเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับแยกระบบเบิดเลย ตัวนี้นะครับ อันทอนอันนี้ยังนี่ทอนห้าสิบห้าสิบแรงกันวะของผู้ใช้กันวะ โอเคนะครับ เดี๋ยวมืออื่นนะครับ ไปพ้อกันอยู่พุ่นละอยู่กุดลังนะครับมื้อนี้เดี๋ยวทายให้พี่น้องเขาเบิ่ง นี่นี่ เพราะว่ามันมันงานเร่งนะครับ มันมันงานของเขาเข้ามาทุกมื้อนะครับ เพราะว่าพี่น้องเขาก็อยากได้ของดีนะครับ ของที่ว่ามีคุณภาพเพิ่นก็สั่งเขามาหลายนะครับเด้อ นี่เขาก็ต้องเร่งผลิตนะครับ เร่งผลิตแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดงานมาง่ายเด้อพี่น้องเด้อเขาก็นี่แหละ ถ้าบ่สวยแล้วก็บ่นั่นอีหลีเขาก็บ่ปล่อยนะครับเด้อนี่จังซี่นะครับ เหล็กรางน้ำทั้งคันนะครับเด้อนี่เหล็กรางน้ำคือทุกอย่างคือจังต้น ต้นฉบับหรือว่าแบบแบบเขาที่ออกมาใหม่ใหม่ๆเรื่อยๆนะครับ นี่ นี่จังเหล็กนะครับ จังตัวยึดนะครับ เขาใส่สามนะครับบ่ได้สองบางอู่เขาใส่สองนะครับ แต่เขาใส่สามนะครับ เนี่ยใส่สองก็ได้แต่ว่าเขาเขาเขาบ่ลดต้นทุนนะครับเขาใส่สามนะครับเนี่ยบางคนเขาให้สองสองอันนะครับ แต่เขาให้สามอันนะครับพี่น้องเด้อนี่ให้สาม นี่มีหูจับมีหม่องใส่หม่องใส่น้ำใส่น้ำนะครับได้เบิดหัวอัจจระบีเขาก็ใส่ให้นะครับ หัวอัจจระบีเด้ออย่าลืมเด้อหัวอัจจระบีนี่ครับนี่เขาตาบเกลียวเรียบร้อยนะครับเด้อตาบเกลียว หัวจระบีอยู่แปดจุดนะครับ เสริมความสวยความหล่อให้พร้อมนะครับ สติกเกอร์นะครับแรปลายให้พร้อมนะครับ อันนี้สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ดไอ อำเภอกุดลังนะครับ จังหวัดมหาสารคามนะครับเด้อ ตัวนี้นะครับเลาะๆกับบ้านไผ่นะครับเด้อทางผ่านพอดีนะครับ เดี๋ยวก็สิไปให้เพิ่น นะครับ มันก็เร่งนะครับ มันสิสิทุ่มนึงแหละแต่ว่าเขาก็เร่งเร่งเร่งผลิตนะครับ นี่ มันต้องถ้าบ่เร่งพี่น้องก็บ่ได้ของเร็วนะครับ นะครับเขาก็ต้องเป็นคำเว้านะครับเขานัดลูกค้านะครับ มันต้องเร่งตลอดนะครับ ตอนนี้เร็วแล้วครับมือละสองคันได้อยู่ครับ ผมนี่ เริ่มได้มือละสองคันแล้วนะครับ เพราะว่าเพิ่มพนักงานขึ้นมาอีกนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่หูจับทุกอย่าง สวยงามนะครับ ตาบเกลียว นี่เห็นปะ ตาบเกลียวอย่าพร้อมนะครับ งานมันหลายนะครับ ถ้าบ่เร่งก็บ่ได้เพิ่งลูกน้องผมนะครับหลายคือหยังนี่ พ่นสีซอยกันนะครับ นี่คักว่าอีหยังอีกนะครับ อันนี้เป็นรุ่นไหนนี่สามสิบหกแรงนะครับนี่เบิ่งแล้ว เบิ่งขนาดก็รู้แล้วนี่ สามสิบสี่กับสามสิบหกโอเคโอเคนะครับ แยก control แยกระบบหมดนะครับ อะไรครับ อะไรครับก็อีหยังนะพี่น้องพุ่นนะเต็มอยู่พุ่นนะ มันหลายแฮง นี่แหละเฝ้าให้พี่น้องกันแหละ หาลังคนก็โทรมาเขี่ยวเฮาเนาะเฮาก็ได้บ่ปฏิเสธบ่ได้เด้ มาเขี่ยวผมก็ผมก็เอาเดี๋ยวเดี๋ยวรอจะเข้าด้วยซั่นดอกนี่ อันนี้ก็ หู นั่นแหละ นี่แหละรถเฮาพร้อม พร้อมขึ้นของนะครับรถตู้กับรถปิกอัพสองคันนะครับ นี่แหละมาเบิ่งอูนะครับเด้อเบิ่งอูในบัดที่นี่ ฮะคักก็อันอีหยังบุหกอึ้งตึงอยู่ พุ่นเบิ่งกระบอกเขาเนี่ยพี่น้อง อันนี้บ่เอามาเลี้ยงไว้อันโชว์เลยครับเอามาแต่งได้นะให้พี่น้องเขาได้ของดีๆนะครับ นี่ บางคนเขาเอาไปใส่เลยนะครับ แต่ว่าเขาบ่ยอมนะครับ เขาบ่ยอมเด้เขาเขาต้องเอามาแต่งใหม่แม่นบ่สั่งไง เอามาแต่งใหม่ ฮู้บ่เอามาแต่งไงแบบใด ใส่บูทให้ไหม จอหัวอัดนี่บ่ทันได้จอหัวอัดนะครับ ข้างหน้าก็ต้องจออีกนะเห็นบ่ ต้องจอให้พี่น้องอีก ถ้าเขามาไงเขาเอาไปเลยขายเลยนะครับ แต่ว่าเขาอยากให้พี่น้องเขาใส่งาน ได้นานๆโดนๆนะครับเด้อ เขาก็ต้องเจาะเจาะหัวอัดจระบีใส่ให้ไหม ทั้งสองทั้งสองฝั่งเลยนะครับ แล้วพี่น้องเขาก็จะได้อัดจระบีเพื่อ รักษาคุณภาพการใช้งาน ยืดอายุการใช้งานได้โดนเติบนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ นี่แหละเบิ่งเอา คุณภาพเขาล้วนๆนะครับติดตั้งฮอดหน้าบ้านกักนี่ตัวนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวกำลังเพิ่มการผลิตให้มันได้เยอะ อยากได้มือละสามสี่คันหมดแล้วแต่มันเห็นได้บ่นี่ นี่ นี่ครับพี่น้อง กำลังฟ้าวนะครับ ลูกค้าต้องน่าและตวนทีมสั่งเนี่ยได้จักหน่อยนะครับ เพราะว่า ขนาดเฮ็ดได้เกียบมือละสองคันแล้วหรือว่าสองคันมันก็ยังบ่ทันลูกค้านะครับ นั่นล่ะต้อง นั่นแหละตวนเราในจักหน่อยนะครับ งานคุณภาพก็สิออกไปได้นะครับ ถ้าผู้ใดงานมักง่ายเดี๋ยวผมไปเอาเหล็กกล่องให้ก็ได้เด้อ นั่นล่ะเอามือละห้าคันก็พอนะครับ ผลิตถ้าเป็นเหล็กกล่องนะครับ แต่ว่าของเราน่ะเป็นงาน เหล็กรางน้ำนะครับเดี๋ยวสิพาเบิ่งเหล็กนะครับเด้อ นี่มันเป็นเหล็กรางน้ำที่เรา ใส่ประกบกันนะพี่น้องก็มองภาพออกนะครับเด้อ กว่าสิประกบกันกว่าสิเชื่อมแล้วแล้วนะครับนี่ นี่ นี่แหละกว่าสิเชื่อมแล้วนะครับ พี่น้องเบิ่งมองภาพเบิ่งแล้วกว่าสิมาเป็นชิ้นงานแต่ละชิ้นนะครับ เนี่ย มันก็ต้องใช้เวลาจักหน่อยแต่ว่าเราก็เร่งให้มันได้มือละสองคันนั่นแหละ ให้มันได้เร็วที่สุดนะครับ แต่ว่างานเราก็บ่ได้มักง่ายนะครับให้มันได้คุณภาพ ถ้าได้เร็วแต่บ่มีคุณภาพมันก็ส่ำเก่านะครับพี่น้องมันก็เสียชื่อเสียงเรานะครับ เนี่ยตัวนี้นะครับ นั่นละเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่พุ่นละอำเภอ กุดลังนะครับอำเภอแรกเลยนะครับ ของมื้ออื่นนะครับเด้อนะครับ ผมไปกันเลยบัดทีนี้